สิบส่ทสวนมหาสมัยสูตรเอวะเมสูตรตังเอกังสมัยังภะควาสักเกสุวิหารติกับ,บิลาวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเคนะสัตทิงปัญจามาเตหิพิคุสตเตหิสเพเฮวะอรหันเตหิทัสหิจะกโลกะทาตูหิเทวตาเยโพยเยนะสัิปฏิตาหนติภะควันตังทัศนายพิโุสังคันจะา อะถ้าโคจะตุนนางสุทธาวาสากายิกานางเทว,วานางเฮตาถาโหสิอายังโคภคาาวาสักเกสุวิหาราติกบเป็นลาวทูสมิมหาวันเนมหัตตาพิโกสังเคนะ,ส,นะสัตเทงบรรจามเตหีพิโุสเตหีสัพเพเทวะอารหันเตหิทัสหิจะโลกะทาตูหิเทวตาเยพุยเยนะสันปฏิตาหวนติผักควันตันทัศนายาพิโคสังคันจา่า ยานุนามิยามปีเยนะควาเตนุปาสังกะเมยยมาอุปสังกมิตวาภควาโตสันติเกปัจเจก,กคาถาภาเสยามาตินาทโขตาเทวตาเสยาถาปินามาภรา,าวาปุริโสสามิชิตังวาพาหังภาษาเลยะภาษาตังวาพาหังสมัมเชยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวส,เวสุอันตราหิตตาภควาโตปุระโตปตุระหังสุ ถ้าโหตาเทวตาภคควันตังอภิวาเทตวาเอกัตมันตังอัทังสุเอกัตมันตังคิตาโหเอกาเทวตาภควาโตสันติเกอิมังคาถังอภัสสิมหาสมโยปวานสมิงเทวกายาสมาคตาอัคต้ามหาอิมังธรรมสมยังทักิตายวะอปราชิตาสังคันติถ้าโหอปราเทวตาภควาโตสันติเกอิมังคาถังอภัสสิ อัตตาพิวโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนโอุชุกะมะกลงสุสาระทีวเนตานิคะเหตวาอินทริยานิระขันติปันทิตาติอะทะโคอัปปาราเทวตาภควาโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิิเชตวาคีลงังเชตวาบาลีคังอินทาคีลงังโอหัจจะมะเมชาเตจลันติสุทธาวิมลาจากขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อาทโรอัปปาราเทว,วตาภควาโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนาเตคมิสันติอปายพูมิงปหายะมนุสังเคหังเทวกายังปริปุเรสันตีติอาถโขพควาพิโคอามันเตสิ เยปุยนาพิกเวทัสสุโลกัทาตุสุเทวตาสนิปาริภุโขผติอะหาคตังทัศนายาพิขุสังคันจัดเยปิเตพิคเวอเหสุงอติตะมัทานางังอรหันโตสัมมาสัพุทธาเตสามปิภะญตานางังเอตะปรามายีวะเทวตาสานิปติตาอเหสุงเสยยถาปิดไมหังเอตระหิเยปิเตพิฆเวพระวิสันติอนาคตะมัทานางังอรหันโตสัมมาสัพุทธา เตสัมปิภควันตานางเอตปรมายวเทวตาสานิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตรารหิอาจิกิสามิภิกเวเทวกายานางนามานิกตยิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิเทศสามิภิกเวเทวกายานางนามานิตังสุนถา,าสาธุกลงมโนสิมณสิกโรธา ภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิขูภัคกะวะโตปัจจโสสุภัควาเอตัพวจา่าเิโลกะมนุกัสามียถาภุมมาตาสัสสิตาเยสิตาเกลิกขภลังวิหิตตาสมาหิตาปุถูสีหาวัสสาลีนาโลมะหังสาปิสมัมโุโน โอทาตะมณสาสุทธาวิปสัสสนนมะนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตาวาวะเนกปิละวัทเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกศสเนระเตเะท,ทวกายาภิกันตา เตวิชานธา,าพิฆาโวเตจอัตตปะมกะลุงสุตตวทธาสสะสนังเตสัมวัตุระหุยาณังอมนนสานะทัศนังอเปเกสตังมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทสสงอเปเกน,นตะมัทธคุงทิสาสภาผู้ด่าอาหุตั้จากสาภาอมอภิญญาญาณว,ววคิต,ตาวานะจะคุมาตัดโตอมันตยิสัทธาสาวเกสสเนรเตเทวกายาภิกันตา เตวิชานาถะเะิกโบเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวยาขาภูมากาปิลวัฒวาอิทิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยัสาสิโนโมทามานาพิกามุงพิกูนางสมิติงวนงังชาสหัสสาเหมาวตายักขานาน,นตะวันิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทมานาพิกามุงพิกูนางสมิติงวน,งนงัง สาตาคิราติสาหัสายกขานานตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมธามานากิกามุงพิขูนางสมิติงวะนังอิเจเตโสรสาสาหัสายกขาดานตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมธามานาพิกามุงพิขูนางสมิติงวะนัง เวสานิตาปัญจสตายักขานาันตะวันิโนอิทิมันโตชติมันโตวนาวันโตยาสาัสสโนโมวธมานาพิกามุงพิกุนังสมิติวนาง กุมพิโรราชาคหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนางสตัสสสังยาขานังปยีรุปัสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาขาสนิติงวะนางปริมันจาที่สังราชาทตารถปัสสาสติคันทับพานังปฏิปติมหาราชายสสิโสพุตตาปีตัสสภพาวูอินทนามามหาพราอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสานโมทมาณาพิกามุพิกุนางสมิติงวะนางทักคินันจาที่สังราชายุรุนโหตปัสาสติ คุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสสิสโสปุตตาปีตัสสาาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชติมันโตนะมันโตยลสิสีโน โมทมมนาภิกามุมพิขูนางสมิติงวนังปชิมันจ่าที่สังราชาวิรูป,ปโขโรปัสสาสตินาคานางอธิปติมหาราชายาส,สิโสปุตตาปิตัสสะผ้าโว,วอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชติมันโตวนาวันโตยาสิโนโมทมมนาภิกกามุมพิขูนางสมิติงวนัง ตรัญจ่าที่สั่งราชากเวโรตปะสัตติยัขานังอธิปติมหาราชายาสิสโสปุตตาปิตาสาภาวูลธนามามหาพลาอิทิมันโตสุติมันโตนวันโตยาสานิโมวธามานาพิกามุงพิกโนางสมิติมวังปุริมาทิสังทัตตารโถทักคินนาวิรุณหากโกปัชชิเมนาวิรุปรโขกเวโรอุอตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิศา,าทัทธลมานาอัทังสุวะเนกปิละวัฒเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจนิกาสถามายาปุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหจันทโนกามะเศโทจักกินโนคันทุนิคันทุจักปนาโทโอปมโยจักเทวสูโตจักมัตตลิจิตเสโนจักคันทโพนโรชาชาชโนสโพอาคูปัญจาสิโคเจวะติมพารุสุริยะวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภาสหรชุภิ โมธมนา,าภิกกามุงพิกขูนางสมิติงว่นางอัถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหาตชกาการพัลสตตลาอาคูปายาคาสหายาติพิ ยามุนาทตาระถาจัตอาคุนาคายัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโศปาขาสนิตงวนัง mm hmm. เยนะคาราเชสหาัสาหารันติทิพาธิชาปกขีวิสุทธจัคขูเวหายาสาเตวนามชาปตาทิตราสุปนาอิติเตสนามังอภัยันตานาคาราชานามาสิสุปนันโตขีมมะก,กาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหยันตานาคาสุปนาสารณะมะกังสุพุททาง ชิตาวชิระหัตเทนะสมุทัทางอสุราสิตาพาตโรวาสาวเสเ,เตอิชิมันโตยะส,สัตสีนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะาเวขสะเวปะจิตติสุติติจะประหาราทโทนมุจีสหสตัญจาภริขุตานังสัพเพเวโรจานามกาสันนายิตวาพรลิงเสนังราหุพัธมุตาขมุงสมโยธานิพันเตพิขูนางสมิติงวนาง อาโปจัตเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตัธะขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจัะยะสสาสหเมตตากรุณากยิยกาอาคูเทวายะส,สิโนเกษตเตะทัสทากายาสัพพนัน,านตาหอนิโนอิชิมันโตชุดตติมันโตวนาวันโตยะส,สิโนมวธมานาภิก,กามุงภิกขูนางสมิติวะานาันเวทูจัตเทวาสหรีจะ อสมาจัตุเวยมาตันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักคิตากขัดตานิปุรักคิตาวาอาคูมันทะวราหกาวสูนังวสโวเศโทสักโกปาคาปุรินทโททเศเตรษฐสทากายาสเพนานาตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนมุธมาณาภิกตามุมภิกโหนังสมิติงวัง อัฐาโคสหภูเทวาชลามคิสิขาริวาปริทกาจากโรชาจากอมมาปุพานิพาสิโนวรุนาสหธรราจะออจจุตตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาโคอาโควัสวะเนสิโนทัสเศเตทัสทากายาสัพเพนานตะวันิโนวิธิมันโตชุติมันโตวันาวันโตยัสสิโนโมธามนาภิกามุงพิกุนางสนิทิงวนาง สมนามหาสมนา,ามนุษา์มนุสุตมาคิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาปถาคูฮารยโยเทว,วาเยจะโลหิตาะวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายะสัสิโนทัศเปรษทัศธากายาสัพเพนาน,นตะวัน,นินโนอิทิมัโตชุดิมันโตวนะวันโตยะสัสิโนมุธมานาพิกามุงพิกโหนังสมิติงวานัง สุกกาการุมหาอารุณาอาคูเวคาณสา,าสหาโอทาตะไครหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสถามตาหารคชามิสกาจยัสสิโนทันยังอาคาปชุนโนโยธิสาอภิวสติทเศเตทัสถากายาสเพนานนตะวัน,นิโน อิทิมันโตชุิมันโตวันนวันโตยาสัสีโนโมธามนาพิกามุงพิกขูนางสมิติงวันนงเขมิยตดสิตายามากัฏกาจะยาสัสีโนสมพิตกาลามะเศษหาโชตินามาจะอาสวานิมมันนารติโนอาคูอัฐาคูประนิมิตาทัเสตเททัสธากายาสัพเพนานตั๋วันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัสีโน โ้ทม,มามนาพิกกามุงพิกขุนางสม,มิติวงวะนัง สเสถเตเ,เทวนิกายาสัพเพนานตังวนิโนนามันวะเยนะอาขันฉุงเยจันเยสัทิศาสหะูุทธชาติมคิลังโอคะดินนะมนาสวังทะเขตโมคะตารางนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพามาประมาโตจะอุตตาอิธิมโตสหาสันนังกุมารโรติโสจะสโสปาคาสมิติงวะนังสหัสสะพัมมะโลกานางมหาพัมมาพิาติทติ อุปปะัโนชุติมันโตพิสมากาโยยัสสิสโสทัศเศรษฐิราอ,รอาคูปัจเจกะวสักวติโนเตสัญจะมัชโตอาคาฮาริโตบริวาริโตเตจัสเพออภิกันเตสินเทเทเวสพัม,มกเกมาระเสนาภิการมิปสสกกันหะสมาทิยังเอาธะคันหะพันหะราเคณะพันธะมัทุโวสมันตาบริวารีทะมาโวมุจทะโกจินัง เอติตัถามหาเสโนกันหาเสนั่งอเปสยิปนินาตละมหจัจจะสรังกตวานะเพระวังยะถาบุษโกมีโคธนะยันโตวสวิชุโกตทาโสปจ,จุทาวติสังกุโทอาศยางวเสตัจะสภพางอภินญญายวะววะคิตตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัถาสาวเกศสนเนรเตมาราัเสนาภิกกันตาเตวิชานาถาภิกขโวโ เตจตัตตปะมกะลุงสุตตวาพุทธศสัสสนาวิาราเคหิปกมุงเนสังลมปิอิชยุงสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายัสาสินูโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชนเนสุตาติสิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิธิมหาคูนาปริมิตะปุญญาธิการาสักสัพันตรายะนิวารณะสมะทัสสะ พัขวัตโตอรหัตโตสัมมาสัพพุทธัสสะทวัติงสมหาบุริสารัคนานุภาเวนะอสิตาานุพยัญชนานุภาเวนะอัตฉุตระสตะมังคลานุภาเวนะชพันนรังสยญานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัศปรมิตานุภาเวนะชัศอุปปรมิตานุภาเวนะทัศปรมัทธปรมิตานุภาเวนะสีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธามานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยะเทามานุภาเวนะจะตุราศีปิสาหัสธรรมขันธานุภาเวนะณวโลกุตรธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคิกะมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปฏิยานุภาเวนะฉะพิญญานุภาเวนะจะตุสัญญานานุภาเวนะทัศลรยานานุภาเวนะสะพันยุตยานานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาโนภาเวนะสภะปริตานุภาเวนะระตะนัตยะสารนานุภาเวะานตะ,าานวะตุยหังสภะโรคะโสกุป,ปัตวะทุกขะ โทมนะสุปายาสามิณสันโตสภะอันตรายาปิมิณสันโตสภพสังกปาตุยหังสมิชนตุเทคายุตาตุยหังโหตุสตวาวสชีเวนะสมังกิโกโหโตสพธาอากาสปะพะตวันะภูมิคังคามหาสมุทธาอราคตาเทวตาสภภุมเหุอนุรักขันโต พระวัต <mat> ุสัพพมังคลังนะขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาสวิีพวันตุเตพระวัตถุสัพพมังคลังและขันตุสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาสุิภพวันตุเตพระวัตถุสัพพมังคลังละขันตุสัพเทวตาสัพสังฆานุภาเวนะสัทธาสวธิพวันตุเต นักขัตยคภูตานังปปะกะหะนิวรนาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏเวนักขัตยคภูตานังปปะกะหะนิวรนาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏเวนักขัตยคภูตานังปปะกะหะนิวรนาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏเวสิบหกพัตเทกาลตคาถา อติตังนานวาคะเมยยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตามปะหินันตงังอับปันตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลาไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปัน,นันจโยธรรมังตถาตถาวิปัสติอสังเฮรงังอสังกุปปังตังวิทานมะนุปะรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่ไม่ขวนแขคในธรรมนั้นได้ คนนั้นเพิ่งจเจริญธรรมนั่นเนืองๆให้ปลุกป,ปรงเถือ่อาจเชวะกิจจะมาตาปังโกชัญญามารณงสุเวเพิ่งทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพุง่งนะฮิโนสังคารันเตนะมหาเซเนนะมัจุนาเพราะว่าความผัดเพียรกับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตามาตันทิตังตั้งไวประเทกะระโตติสันโตอจิคเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียดคานทั้งกลางวันและกลางคืนนแล้วว่าผู้มีลาติหนึ่งจเจริญด้วยประการชนีแ้แล่สิบเจอภินหาปัจจจเวขณะปาทะชราธรรมหิชรังอนาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงคนความแก่ไปไม่ได้ ญาติธรรมหมิพญาธิงอนาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมามิมรณันางอนาติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพลความตายไปไม่ได้สัเพหิเมปเยหิมนาเปหินานาภูโววินาภูวเราจะระเวนเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของหลักของเจริญใจทั้งสิ้นไปการม,ม,มัสกรรหิกรรมทธยาธากัมมยโยนีกมัมมาพันธุกมักมมาปฏิสร,รณา เรามีการเป็นของของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นแดนเกิดมีการเป็นผู้ติดตามมีการเป็นที่พึ่องอาศัยยังกรรมมังกริษามีกลยารนวาปะปะกังวาตัสทายาธาภวิสามีเราจักทากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจักเป็นทาย,ยาทคือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมน,นั้นสืบไปเอวังอามเหหิอภินหางปัจเจเวคิตัพังเราทั้งหลายควรพิจรารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิด